นะคะเดี๋ยวเรามาดู time frame 15 นาทีกรณีที่เราตั้ง SL 500 จุด TP 1,000 จุดในเดือนพฤษภาคมนะคะปี 2568 นะอ่ะนะคะวันที่ 1 เนี่ยไม่มีจังหวะเข้าเทรดเนาะอ่ะมาดูนะ เนี่ยมันเข้าตรงนี้ไม่ได้นะคะคือแท่งเทียน 1 แท่งนะคะ มีนะคะการเคลื่อนไหวประมาณ 1,500 จุด ซึ่งนะคะเราจะตั้ง SL 500 จุดเนี่ยนะคะ มันไม่ครอบคลุมแท่งเทียนแท่งนี้ที่เราออกออเดอร์นะคะดังนั้นเนี่ยเราจึงไม่ออกออเดอร์เนาะก็คือระยะ SL 500 จุดเนี่ยนะคะมันไม่คลุมแท่งนี้ นะคะเราจึงไม่ออกออเดอร์เนาะก็ถ้าออกไปก็กลัวมันสะบัดขึ้นนะคะดังนั้นไม้นี้ไม่เทรดนะคะไม้นี้ก็เช่นกันไม่เทรดเนาะเพราะว่า 500 จุดเนี่ยมันไม่คลุมแท่งนี้นะคะแท่งนี้นะคะถ้าคลุมก็คือ 1,500 นะคะ 1,400 1,500 นะคะแต่ว่าอันนี้มันไม่คลุมเราก็เลยไม่เทรดนะคะถ้าใครรับความเสี่ยงได้ท่านจะเทรดก็เทรดแต่ว่าถ้าเรา fix ระยะ SL 500 จุด TP 1,000 จุดเนี่ยมันต้องคลุมแท่งเทียนเนาะตรงระยะ SL นะคะ ในลักษณะแบบนี้เนาะเราตั้ง SL ไว้ 500 จุดเห็นไหมคะไอ้500 จุดเนี่ยมันคลุมแท่งเทียนแท่งนี้นะคะแท่งที่เราออกออเดอร์แท่งนี้นะคะเนี่ยเห็นไหมดังนั้นเราจึงทำการออกออเดอร์ได้นะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ เห็นปะระยะ SL แท่งนี้ 500 จุดนะคะเนี่ยออกออเดอร์ที่แท่งนี้นะคะระยะ SL 500 จุดมันคลุมแท่งเทียนแท่งนี้ดังนั้นเราก็ออกออเดอร์ได้นะคะเอามาดูต่อนะอันนี้ระยะ SL ไม่คลุมนะคะไม่คลุมนะคะเราจึงไม่ออกออเดอร์เนาะ500 จุดเห็นไหมคะ อันนี้คือจุดนะ500 จุดอันนี้คือเหรียญนะคะ5ดอลนะคะก็คือระยะ SL วิ่ง5เหรียญก็คือ500 จุดนะถ้าเราออกเราใช้ 0.01 นะคะ มาดูต่อที่ตรงนี้เนาะ นะคะอันนี้ก็คือ 1,500 จุดถามว่าเทรดไหมไม่เทรดนะคะเพราะว่า เราจะตั้งระยะ SL ที่ 500 จุดแต่ว่า 500 จุดนั้นมันต่ำไปนะคะเราก็เลยไม่เทรดเนาะอ่ะอันนี้นะคะเนี่ยออเดอร์นี้นะคุ้นๆไหมช่วงเช้าเนี่ยตลาดเป็นเทรนดีมากนะคะก็คือ volume ก็น้อยแต่ว่าวิ่งเป็นเทรน ช่วงเช้า volume น้อยแต่วิ่งเป็นเทรนนะคะเนี่ยก็ เข้าที่แท่งนี้เนาะนะคะระยะ SL 500 จุดนะคะนี่ สบายสบายเหลือๆนะคะ TP เท่าไหร่คะ 1,000 จุด 2,000 จุด 3,000 จุดสูงสุด 7 เท่านะคะแบ่งไม้ TP เอานะคะ ช่วงนี้ volume ค่อนข้างดีนะช่วงเช้าอ่ะอันนี้เสียดายมากนะคะเสียดายโอกาสนะคะก็คือเราจะตั้ง SL 500 จุดใช่ไหม แต่ไอ้500 จุดมันไม่คลุมแท่งนี้ การที่เราจะคลุมแท่งนี้ได้เนี่ยประมาณ 700 จุด 800 จุด ดังนั้นถ้าเราเข้า 700 จุด 800 จุดเนี่ย RR 1:2 1:3 1:4 ได้หมดเลยนะคะ แต่ว่าเรา500 จุดเนาะ มันไม่คลุมแท่งเทียน เราก็เลยไม่ออกออเดอร์ ไม้นี้ไม่เข้าเทรด ก็เลยพลาดนะคะ พลาดโอกาสไป ไม้นี้ก็เช่นกัน ไม่เข้าเทรด ระยะ SL 1,600 นะคะ ไม้นี้ก็เช่นกันนะคะ มาดูนะ ไม้นี้ไม่เทรดนะคะมาดู ทีนี้เราออกนะคะออเดอร์ที่แท่งนี้เนาะนะคะ ที่ราคาปิด ดังนั้นเนี่ยเราจะนับจากตรงนี้เนาะเหมือนเดิมนะ ที่ตรงนี้นะคะ เนี่ยมันขึ้นไป 500 จุดเนี่ยมันไม่คลุมแท่งนี้ มันไม่คลุมแท่งนี้เราก็เลยไม่ออกออเดอร์ เพราะมันมีแนวโน้มส่วนใหญ่ก็คือที่ราคาลงมาแล้วขึ้นไป test นะคะ แต่ไม่ทำ high ใหม่นะ ไม่ทำ high ใหม่นะคะ ไม่ทำ high ใหม่ ขึ้นไป test แล้วลงต่อ ดังนั้นเนี่ยแนวโน้มส่วนใหญ่มันเป็นแบบนี้ เราจึงนะคะ fix ไว้ว่า 500 จุดเนี่ยต้องคลุมแท่งเทียนแท่งนี้ ถ้ามันไม่คลุมเราไม่เข้าเทรดนะคะ อันนี้ก็เป็นที่มาที่ไปเนาะ อันนี้นะคะ ไม่เข้าเทรดเช่นกันนะคะ ระยะ SL เกิน 500 จุดเนาะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ระยะ SL แท่งเทียนแท่งนี้เกิน 500 จุดเห็นไหมคะเนี่ย มันไม่คลุมนะคะเนี่ยเห็นไหม500 จุดมันได้แค่ครึ่งแท่งนะคะ ถ้าจะเอาเต็มแท่งก็1,000 จุดนะคะนะคะ ดังนั้นเนี่ยไม่เทรดก็คือไม่เทรดนะคะ ช่างมันนะคะ อันนี้นะ อันนี้ก็น่าเสียดายเนาะ อันนี้ก็น่าเสียดายนะคะ ระยะ SL เนี่ยมันคลุมแท่งเทียนแท่งนี้เราจึงทำการออกออเดอร์นะคะ พอออกไปปุ๊บเนี่ยมันสวนกลับขึ้นไป test นิดนึงนะคะ ผิดนะคะ แต่ถ้าเราตั้งแท่งเทียนก่อนหน้า เราก็รอดนะคะ แล้วก็ TP 8 เท่า 9 เท่านะคะ ก็เสียดายเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เสียดายได้ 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 แต่ว่าไม่เสียอารมณ์นะคะ เสียดายแต่ไม่เสียอารมณ์นะ อันนี้ก็ผิดนะคะ ผิดก็ว่ากันไปตามนั้น อันนี้ถูก เห็นไหม SL 500 จุดถูกนะคะ ถ้าใครที่เข้าด้วย price action order นี้จะเข้าไม่ได้ จะต้องมาเข้าด้วย order นี้ เมื่อใดก็ตามที่เข้า order นี้เนี่ยมันเข้าไม่ได้เลย เพราะว่าคลุม 500 จุดมันไม่คลุมนะ มันต้องคลุมที่ตรงนี้ 1,000 จุดนะคะ ก็แล้วแต่นะ ถ้าใครเข้าก็เข้า ไม่เข้าก็ไม่ต้องเข้านะคะ หรือจะทำเป็น multi time frame ก็ได้ ไปเข้าใน time frame 5 นาทีก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือไม่เข้าเทรดนะคะเนี่ย SL แท่งนี้นะคะ เห็นไหม SL เราเข้าออเดอร์ที่แท่งนี้ที่ลุงเอาเมาส์ชี้เนี่ยเข้าออเดอร์ที่แท่งนี้เนาะที่เอาเมาส์ชี้จากนั้นนะคะ500 จุดเนี่ยมันไม่คลุมแท่งนี้มันไม่คลุมไส้นี้ ถ้าหากคุณเข้าไปเนี่ยแนวโน้มส่วนใหญ่มันจะลงมา test แต่มันก็ไม่ทำ low ใหม่เห็นไหมมันถึงแค่ตรงนี้ แล้วมันก็ rebound กลับขึ้นไปไอ้ตรงที่มันมาถึงเนี่ยมันทำลาย SL เราเรียบร้อย500 จุดเห็นไหม จริงๆถ้าหากว่า500 จุดเนี่ยมันคลุมแท่งนี้เนี่ยนะคะ ได้เพราะว่ามันมักจะไม่ทำ new low นะคะเนาะมันมักจะไม่ทำ new low เนาะ มาดูต่อนะคะมาดูต่อเนาะ ก็อันนี้ก็คือไม่เข้าเทรดนะคะระยะ SL 500 จุดไม่สามารถคลุมแท่งเทียนได้อันนี้ยิ่งแล้วใหญ่เลย 2,000 กว่าจุดไม่เข้าเทรดแน่นอนนะคะ อันนี้ไม่มีจังหวะเทรดถ้าใครจะเทรดก็คือต้องรอให้มันเบรกนะคะ คลิกที่ตรงนี้ก็ได้นะคะเนี่ยเห็นไหมมันมีแนวต้านอยู่นะคะเมื่อใดก็ตามที่มันเป็นเหลี่ยมเนี่ย ท่านก็วางออเดอร์ไว้ถ้ามันเบรกท่านก็เข้าเทรดได้ ถ้าใครที่จะเทรดในลักษณะแบบนี้ต้องมีประสบการณ์เด้อนะคะต้องมีประสบการณ์นะคะไม่ใช่ว่า เห็นเขาเทรดเราก็เทรดอย่างนี้ไม่ได้นะมันต้องเคยอ่ะมันต้องฝึกอ่ะนะคะ การที่เราจะเคยเราต้องฝึกนะคะ ฝึกแข่งขันก็ได้นะคะไปแข่งเทรดไหมนะคะเราไม่ต้อง เอาที่หนึ่งแต่แค่ balance ในพอร์ตอะ เป็นกำไรอย่างนี้ก็ได้นะคะไปสร้างวินัยเอานะคะ ก็อันนี้ก็เหมือนกันนะอันนี้เป็นการ breakout ขาลงเนาะแต่อันเนี้ยนะคะ ผิดก็ว่ากันไปตามผิดอันนี้เราไม่เทรดเพราะว่ามันไม่คลุม500นะคะเสียดายเนาะแต่ถ้าสมมติว่าเราใช้ 1,000 เนี่ยลุงมีแนวโน้มที่จะปรับ 1,000 นะ SL 1,000 จุด TP 2,000 ในลักษณะแบบนี้เนี่ยเห็นไหม RR 1:2 SL 1,000 จุด TP 2,000 อย่างเงี้ยได้กำไรไม่ได้นะคะจากที่ไม่เทรดได้กำไรไม่ได้เนี่ยลุงแผนไว้ว่ามีในใจนะตอนนี้มีในใจก็คือมิถุนานะคะหลังจบมิถุนาจะปรับละ SL Time Frame 5 นาที 600 จุด Time Frame 1 ชั่วโมง 1,000 จุด ไอ้ไม่ใช่ Time Frame 15 นาที 1,000 จุดนะคะ1ชั่วโมงเนี่ยยังไงก็ต้อง multi time frame ต้องเข้า time frame ที่เล็กถ้าเราเข้า time frame 1ชั่วโมงโดยตรงเลยเนี่ยอยู่ๆก็เข้าเลย ไม่ย่อยไปเข้า time frame เล็กๆอ่ะนะคะ SL ลึกมากนะคะเพราะ volume มันเยอะเนาะ นะคะเดี๋ยวเรามาสรุปนะคะ สรุป time frame นะคะ15 นาทีกรณี fix ระยะ SL SL 500 จุด TP 1,000 จุดมีจังหวะเข้าเทรดในเดือนพฤษภาคม นะคะจำนวน 10 ออเดอร์นะคะ 10 ออเดอร์เนี่ยผิดไป 10 ผิดไป 6 ถูก 5 รวมเป็น 11 อัตรา win rate แค่ 45%แต่ RR เท่าเดิมก็คือ 1 ต่อ 2 ดังนั้น balance ก็เป็นกำไรอยู่นิดหน่อยนะคะ ก็เรา fix ระยะ SL นะ คือ volume มันเปลี่ยนพฤติกรรมเปลี่ยนตลาดเปลี่ยน ดังนั้นเนี่ยระยะ SL ควรจะเปลี่ยนด้วยนะคะเนี่ยมันไม่มัน1,200 1,300 1,400 1,500หมดเลยนะคะ มี 500 น้อยมากนะคะ ทีนี้ทำไมถึงยังไม่เปลี่ยนทันทีเนาะลุงอยากจะให้confirm ความคิดสัก 3 เดือนนะคะ เพื่อที่จะหาจุดระยะ SL ที่มันใช้งานได้เนาะก็คือถ้าราคาลงมา 1,000 จุดแล้ว เราคาดหวังว่ามันจะ rebound กลับขึ้นไปทำให้เราได้กำไรนะคะ คือเอาง่ายๆ ไส้เทียนอะไม่ควรเกิน 1,000 จุดเนาะไส้เทียนไม่ควรเกิน 1,000 จุดนะคะ ประมาณนั้นอะลุงกะว่านะกะว่าไส้เทียนไม่ประมาณการว่ากะว่านะคะไส้เทียนที่มันลงมาตรงนี้เห็นไหมเห็นไหมไส้เทียนเราออกออเดอร์แท่งนี้เนาะนะคะเราออกออเดอร์แท่งนี้นะคะไอไส้เทียนที่มันย้อนลงมาเดี๋ยวนะแป๊บนะคะเราออกออเดอร์ที่แท่งนี้แท่งนี้เนาะเราออกออเดอร์แท่งนี้ปุ๊บไส้เทียนที่มันย้อนลงมาพวกเนี้ยนะคะก่อนที่มันจะขึ้นไปแบบเนี้ยก่อนที่มันจะขึ้นไปเป็นเทรนในลักษณะแบบนี้เนี่ยเห็นไหมไส้มันจะมีการย้อนของไส้เทียนเพื่อมาทดสอบว่ามันมีแนวรับอยู่มากไหมหรือไม่มีเลยถ้าไม่มีมันก็จะลงนะอ่ะอันนี้มันลงมาทดสอบ พอมันลงมาทดสอบแล้วมันเจอแนวรับเห็นปะมันก็เลย rebound กลับขึ้นไอ้จังหวะที่มันลงมาทดสอบเนี่ยถ้านะคะ1,000 จุดนะเดี๋ยวลุงให้ดูหน่วย10ร้อยพันถ้า 1,000 จุดเนี่ยเห็นไหมมันเอาอยู่สบายๆเลย แล้วเราสามารถวางระยะ SL 5 1,000 จุด แล้วก็ TP 3,000 4,000 5,000 6,000 ได้หมดเลยนะคะ ทีนี้เนี่ยระยะ SL ต้องปรับให้เหมาะสมนะ แต่ลุงคิดว่า 1,000 จุดเนี่ยคงแบบสุดๆแล้วล่ะ ถ้ามันหลุด 1,000 จุดไปก็ไม่อะไรอาวรณ์มาแล้วนะคะ ไม่คิดที่จะแก้ไม่คิดที่จะงัดระบบละนะคะ ก็คือไม่คิดอะไรทั้งนั้นนะคะ ก็คือถ้าจบ 1,000 ก็คือหมดใจแล้วนะคะ ก็คือแค่นั้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยระยะ SL 1,000 จุดเนี่ยเป็นแนวโน้มที่จะตั้ง SL หลังจากมิถุนาเนาะ ลูกขอเก็บ Database อีกเดือนหนึ่งก็คือมิถุนานะคะ อ่ะโอเคนะคะ สวัสดีค่ะ